มาดูเจาะสนามเลือกตั้งกันหน่อยนะฮะหลายพรรคก็ขยันลงพื้นที่ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยเขาปราศัยนโยบายเรือธงของเขา
ค่ะ โอ้ย
เออ
คนพูดถึงเยอะ
ใช่ใครอยากเป็นเศรษฐีเหรอเศรษฐีเงินล้านวันละเก้าล้านบาทมันเป็นยังไงไหนดูซินี่เขาบอกว่าบรรยากาศ
เออ
บรรยากาศคนมารอเพราะอะไรป่ะเขาอยากจะรู้ความชัดเจนของนโยบายนี้ที่มีการเปิดมาใหม่เนี่ย
เออมันยังไงมันยังไง
ถูกต้องเดี๋ยวต้องไปถามคนนี้ฮะนี่นี่ประชาชนเข้ามาสวมกอดเนี่ยหอมแก้มอาจารย์เชนยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยระหว่างลงพื้นที่หาเสียงตลาดทุ่งเจริญจังหวัดร้อยเอ็ด
อืม ค่ะ
อาจารย์เชนเนี่ยก็ขึ้นเวทีปราศรัยย้ำถึงนโยบายสร้างเศรษฐีสุ่มแจกเงินหนึ่งล้านบาทวันละเก้าคน
โอ้ย
รวมวันละเก้าล้านบาทเดี๋ยวจะสุ่มแจกเนี่ยห้ากลุ่มคนด้วยกันน่ะ
มีกลุ่มไหนบ้างอะ
โอ้มีหลายกลุ่มเหมือนกันนะ
หลายกลุ่มเนาะเกษตรกร
โดยเฉพาะอย่างกลุ่ม คนที่เสียภาษีอะไรอย่างงี้ป่ะเออกลุ่มเกษตรกรอะไรแบบเนี้ยเออ
อ่า ใช่ ค่ะ
เขาบอกว่าขอแค่มีใบเสร็จอย่างเดียวก็ลุ้นได้เงินคนละหนึ่งล้านบาท
โอ
เงินรางวัลนี่ออ้กทุกวันไม่มีวันหยุดเหรอ บางคนอาจจะได้สองเด้งเลยนะสองเด้งสองล้านบาท
สองเด้งก็ได้กว่าสองล้าน
จริงเหรอเอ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 อน่าสนใจนะ
เอาไหมล่ะอ่าทุกคนแบบเนาะรวยทุกวันเงินล้านวันละเก้าคนอ่าฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
ครับ
ในหนึ่งวันจะมีเศรษฐีเงินล้านเก้าคน พี่น้องแค่ขอใบเสร็จอย่างเดียวห้าคนได้คนละล้านห้าล้าน ออกทุกวันไม่มีเว้นวันหยุด พี่น้องต่อไปนี้จะเป็นรายชื่อผู้ที่ได้สองเด้ง ใครอายุเกินหกสิบจับกับคนหกสิบอย่างเดียวได้ไปอีกหนึ่งล้านบาทครับพี่น้อง
ไม่นะแต่เอางี้ก่อน
อ่า
มันก็มี feedback ออกมาที่ฉันไม่ได้พูดเองนะ
ใครพูด
หลายคนก็บอกว่าเงินหมื่นอะยังไม่ได้เลยแล้วถ้าเงินล้านมาจะได้หรอ
เออก็นั่นแหละสิแต่ก็ไม่รู้อ่ะมันก็ถือว่าเป็นนโยบายช่วงโค้งสุดท้ายเรียกว่าเป็นนโยบายเรือธงของเขาเขาบอกว่าเนี่ยแหละน่าจะสร้างความนิยมกระแสช่วงสุดท้ายใครใครก็อยากได้ใครก็อยากจะเป็นเศรษฐีใช่ไหมเออื
ถูกไหม อ
กลุ่มตัวอย่าง
ม
อ่า
มันก็มันก็เป็นเหมือน กลยุทธ์ของแต่ละพรรคที่งัดออกมานะในช่วงโค้งสุดท้ายของการหาเสียงแล้วอ่ะอ่านะคะ
อ่า เออ ครับ
ไปต่อที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กันบ้างอันนี้ตรงพื้นที่นะคะสวนสุขภาพสมาคมแต้จิ๋วเขตสาทรนะคะแล้วก็ยังร่วมตีแบดมินตันนะกับคนที่เขามาออกกำลังกายด้วย
เอาเหรอ
ใช่นะคะนายอภิสิทธิ์พูดถึงนโยบายของพรรคเพื่อไทยเหมือนกันนะที่เราอ่านไปเมื่อกี้ที่แบบอุ้ยแจกเงินล้านทุกวันวันละเก้าคนอะไรนั่นน่ะ
อืมอืม อ่า
มองว่า ยังไม่เห็นประโยชน์ในเชิงเศรษฐกิจ
เออ
หากนำเงินไปใช้ประโยชน์อื่นมันน่าจะดีกว่า
เออลักษณะมันเหมือนไปแจกแค่เฉพาะบางคนบางกลุ่มเนี่ย
แจกเงิน
เออ
ไม่เห็นด้วย
บางคนเขาก็วิจารณ์เนี่ยอาจจะถ้าแจกงี้มันก็รวยเป็นบางคนสิเออรวยกระจุกจนกระจายอยู่
อืม อืม
เออแบบนี้หรือเปล่าเนาะอ่าส่วนพรรคกล้าธรรมจัดเวทีปราศรัยใหญ่ที่จังหวัดตากนี่ร้อยเอกธรรมนัสพรหม้เผ่าประธานที่ปรึกษาพรรคขึ้นเวทีปราศรัยยืนยันนะครับพรรคนี่พร้อมชนกับทุกปัญหาทุกการตัดสินใจอยู่ที่พรรคไม่มีคำสั่งจากใครอยู่เบื้องหลังพร้อมจะเร่งแก้ปัญหาปากท้องลดต้นทุนการผลิตภาคการเกษตรเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ
โอ ค่ะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ